สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเราก็จะมี ห้า คู่ครับในวันพุธที่ สิบหก เมษายนนะครับเราจะเริ่มกันด้วยคู่ของ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองนะครับซึ่งซิดนีย์ เอฟ ซี ครับจะเปิดบ้านพบกับลอนซิตี้เซลเลอร์ครับทีมจากสิงคโปร์นะครับซิดนีย์ครับเจ้าถิ่นของออสเตรเลียครับถือว่าได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าถิ่นนะครับแต่ว่าฟอร์มพวกเขานั้นไม่ค่อยดีนักนะครับเคยเจอกันมาแล้วครับในเกมแรกซึ่งลอนซิตี้เซลเลอร์ชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้ซิดนีย์ก็ต้องการที่จะล้างตานะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายครับสำหรับทางด้านซิดนีย์ครับที่จะชนะแล้วก็จะแซงผ่านเข้ารอบได้นะครับแล้วก็ตามเชื่อว่าเกมวันนี้ในบ้านครับอย่างน้อยซิดนีย์ก็น่าจะกดดันแล้วชนะแล้วซิตี้เซลเลอร์ไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมระหว่างทางด้านซิลเคบอกครับจะพบกับอัลบอกนี่เป็นเกมซูเปอร์ลีกานะครับของเดนมาร์กนะครับซึ่งทางด้านซิลเคบอกนั้นเป็นทีมอันดับที่สองของตารางครับไปรองจากฝูงครับอัลบอกอันดับที่สามนะครับแต่ฟอร์มของซิลเคบอกไม่ดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาแพ้ถึงสามจากจากห้าเกมหลังสุดนะครับส่วนทางด้านอัลบอกนั้นก็ไม่แพ้ใครมาต่อเนื่องครับสองเกมติดต่อกันครับแต่หนักทางเสมอนะครับเกมนี้ถือว่า head to head ก็ค่อนข้างจะสูสีครับเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งในฟุตบอลถ้วยนะครับซึ่งทางด้านซิลเคบอกชนะไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการล้างตาครับของทางด้านอัลบอกครับก็จะสามารถที่จะเอาคืนได้หรือไม่แต่ก็ตามซิลเคบอกยังเป็นเจ้าถิ่นนะครับก็ได้เปรียบความเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้วแต่ด้วยฟอร์มที่พวกเขายังไม่ดีนักก็เชื่อว่าเกมนี้ก็ยากครับที่จะเอาชนะอัลบอกได้ครับเกมนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปสองต่อสองนะครับคู่ที่สามครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนักตกค้างครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเจอกับคู่แข่งอย่างคริสตัลพาเลซครับนิวคาสเซิลอันดับที่สี่นะครับส่วนพาเลซอันดับที่สิบสองนะครับนิวคาสเซิลมีห้าสิบหกแต้มถ้าชนะในเกมนี้พวกเขาก็จะแซงหน้านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับขึ้นมาเป็นอันดับสามของลีกทันทีครับส่วนคริสตัลพาเลซพวกเขาแพ้มาในเกมล่าสุดกับแมนซิตี้นะครับแพ้ยับเยินถึงห้าประตูต่อสองครับเกมนี้อย่างน้อยก็ต้องพยายามแก้ตัวเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้ได้ครับแต่ก็เชื่อว่านิวคาสเซิลนั้นดีเกินกว่าครับที่คริสตัลพาเลซจะรับมือไหวเหมือนกันครับเพราะว่าเจอกันในบ้านของนิวคาสเซิลทีไรเนี่ยก็นิวคาสเซิลมักจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้อยู่เสมอนะครับตัวเกมนี้ก็นิวคาสเซิลก็น่าเป็นหาครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบในช่วงตีสองนะครับเรอัลมาดริดพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ในเกมแรกอาร์เซนอลชนะมาก่อน สามศูนย์ ที่เอมิเรตสเตเดียมเกมนี้เล่นกันที่เบอร์นาเบลครับแน่นอนชนะมาดริดนั้นได้เปรียบเต็มประตูครับแต่ว่าจะยิงได้ถึงสามลูกหรือเปล่านั้นก็เป็นเรื่องที่น่าคิดกันนะครับเกมล่าสุดของมาดริดนั้นบุกไปชนะอาลาเบสมา หนึ่งศูนย์ ครับในลาลิก้าส่วนอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ดมาครับ หนึ่งหนึ่ง ครับทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลนั้นก็เรียกว่าริบหรี่เต็มทนแล้วครับมีแต่ปาฏิหาริย์นะครับที่ทำให้สถานการณ์พลิกกลับมาได้ในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่เกมนี้คำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เรอัลมาดริดต้องการครับต้องดูว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าที่เบอร์นาบิวนะครับตามอยู่สามประตูเนี่ยจะยิงได้ทันหรือเปล่านะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกมโดยรวม เก้าสิบ นาทีครับเรอัลมาดริดก็น่าจะบุกกดดันอาร์เซนอลครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเอาชนะอาร์เซนอลได้ครับในเกมนี้ครับสองประตูต่อหนึ่งคู่ต่อมาครับอินเตอร์มิลานครับจะเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดครับที่จูเซปเป้เมซ่านะครับบ้านของมิลานเกมแรกทางด้านมิลานบุกไปชนะไบเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ก็ถือว่าอินเตอร์ได้เปรียบทั้งเรื่องของเสียงเชียร์ครับกับเจ้าบ้านและก็เรื่องของประตูที่นำอยู่นะครับเกมนี้ไม่ง่ายเลยครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับที่จะบุกมาเอาชนะอินเตอร์ได้นะครับแต่พวกเขาก็ต้องการชนะแค่ลูกเดียวก็สามารถเล่นยื้อต่อเวลาได้เลยนะครับแต่อินเตอร์มิลานก็มีแนวรับที่เหนียวแน่นเหลือเกินครับใน ช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีเกมโต้กลับที่ยอดเยี่ยมเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะฉวยโอกาสกันแลกกันสนุกนะครับ และเกมก็น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อันนี้คือเป็นทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ